สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Return Studio กันอีกเช่นเคยนะครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำการคาดการณ์แพ็ค POTW นะครับผมหรือว่าแพ็คของ Feature Player นั่นเองนะครับผมที่จะมาในวันพฤหัสนี้นะครับก่อนหน้านี้นะครับผมก็จะได้ทำการคาดการณ์แพ็คของ UEFA Champions League ครับผมหรือว่า UCL ไปแล้วนั่นเองนะครับและวันนี้ก็จะมาทำการคาดการณ์แพ็คของ POTW นะครับผมผู้เล่นที่โดดเด่นในลีกกันบ้างนะครับผมหรือว่า POTW ประจำสัปดาห์นั่นเองนะครับโอเคผมอ้างอิงจากสื่อต่างประเทศนะผมจะมีใครกันบ้าง มารับชมกันเลยนะครับ คนแรกนะผมนั่นก็คือโดมินิกโอโรสนั่นเองนะผมเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับมาในบอลทองนั่นเองนะครับผมซึ่งสื่อต่างประเทศให้ข้อมูลมานะครับว่าจะเป็นเขาคนนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับคนแรกของพฤหัสนี้นั่นเองนะครับและคนที่2ครับผมนั่นก็คือเลโอชาดิมครับผมเป็นผู้รักษาประตูนะครับผมในตำแหน่ง goalkeeper ของลิวนั่นเองนะครับโอเคครับผมและไปต่อคนที่3นะครับผมคนที่ 3 เป็นเยเรมีปีโน่ครับผมเป็นปีกขวาของเรือดำน้ำสีเหลืองบียาเรอัลนั่นเองนะครับผมจากลาลิกาสเปน และคนที่4นะครับผมนั่นก็คือแมตต์โดเฮอร์ตี้นะครับผมเป็นแบ็คขวาของสเปอร์นั่นเองนะครับสำหรับแมตต์โดเฮอร์ตี้นะครับผม โอเคครับผมและไปต่อคนที่5นะครับสื่อต่างประเทศให้ข้อมูลมาว่าน่าจะเป็นโฟริอันเวียสนั่นเองนะครับผมในตำแหน่ง AMF นะครับเป็นหนุ่มจากเยอรมันนั่นเองนะครับผมสำหรับเฟริอันเวียสนะครับผมค่าพลังเวลตันจะอยู่ที่ 100 เลยทีเดียวนะครับในตำแหน่ง AMF และคนต่อมาครับผมก็มีชื่อมาในโผคาดการณ์อีกแล้วนะครับสำหรับดูซานวลาโฮวิชนะครับผมเพราะว่าฟอร์มของเขานะครับผมโดดเด่นทั้งในลีกและ ใน UCL เลยนั่นเองนะครับสำหรับดูซานวลาโฮวิชจากยูเวนตุสและคนต่อมาครับผมนั่นก็คือเรนานโลดี้นะครับผมจากแอตมาดริดนั่นเองนะครับในตำแหน่งแบ็กซ้ายก็ถือว่าฟอร์มโดดเด่นทั้ง UCL และในลีกเช่นกันนะครับผมสำหรับคนนี้ โอเคครับผมและ คนต่อมาครับผมเป็นโจวานีซิมิโอเน่นะครับผมซึ่งเป็นซิมิโอเน่นี่ไม่ใช่โค้ชของแอตมาดริดนะครับผมเป็นกองหน้านั่นเองนะครับผมเป็นหนุ่มน้อยจากอาร์เจนตินานะครับผมหรือว่าอาร์เจนตินานั่นเองนะครับ และคนต่อมาครับผมใน FC บาร์เซโลนาครับผมนั่นก็คืออุสมานเดมเบเล่นะครับหลังจากที่เจ้าตัวนะครับผมหายจากการบาดเจ็บนะครับผมก็ลงมาช่วยทีมมีส่วนร่วมกับการได้ประตูหลายลูกเลยนะครับผมแถมยังยิงประตูได้ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับอุสมานเดมเบเล่ และคนต่อมาผมนั่นก็คือโจชัวคิมมิกครับกองกลางตัวรับที่ค่อนข้างโดดเด่นเลยครับผมในสำหรับฟีเจอร์นะครับผมหรือเรียกได้ว่าเป็นกองกลางตัวรับที่ค่าพลังโหดที่สุดแล้วนะครับในเกมนี้นะครับผมสำหรับโจชัวคิมมิกนะครับผมโอเคครับผมและคนสุดท้ายครับนั่นก็คือคนดีคนเดิมครับ คีเลียนเอ็มบัปเป้นั่นเองนะครับก็ทุกคนคิดว่าเขามาบ่อยเหลือเกินนะครับแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าฟอร์มของเจ้าตัวในชีวิตจริงโดดเด่นมากๆเลยทีเดียวนะครับก็อย่าลืมนะครับว่าแพ็คนี้เป็นแพ็คของนักเตะที่โชว์ฟอร์มโดดเด่นในชีวิตจริงนั่นเองนะครับ ถ้าเจ้าตัวได้มาบ่อยๆ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะผมเพราะว่าเจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นมากๆนั่นเองนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ Feature Player ในลีกนะครับผมที่ผมได้ทำการคาดการณ์ในวันนี้นะครับอ้างอิงจากสื่อต่างประเทศทั้งหมดเลยนะครับผม และเมื่อใช้ Special Trainer Up จนตันนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับผมตัน 101 นะครับโจชัวคิมิก 100 นะครับอุสมานเดมเบเล่ 96 นะครับผมซิเมโอเน่ 95 โรดี้ 96 นะครับผมดูซานวลาโฮวิช 98 นะครับฟีเรียนเวียต100 เลยทีเดียวนะครับผมโอ้โหโดเฮอร์ตี้ 92 นะครับ เยเรมีบิโน่ 97 นะครับผม ชาดิม 91 และคนสุดท้ายโอโรส 92 นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของการคาดการณ์ featured player ในแพ็คของ POTW ประจำสัปดาห์แบบปกตินั่นเองนะครับ โอเคครับผมอยากให้ใครมากันบ้าง หรือว่ารอใครกันอยู่บ้างก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ผิดพลาดประการไหนก็ขออภัยไว้ด้วยเลยกันนะครับ และวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind.